โอเคนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการทำคลิปเอาอัปเดต IdentityV ทุกคนวันนี้มีอัปเดตเยอะอยู่ทุกคนพอสมควรนะทุกคนก็ อาจจะลองมาจากหลาย ๆ วันนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าเป็นอัปเดตใหม่ ๆ ทุกคน ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมไปรับชมกันเลย อย่างแรกผมนั่นก็คือการถามตอบกับผู้พัฒนาครั้งที่ 10 ประจำปี 2564 นะครับผม อย่างแรกนะครับผม ลูกแก้วสีส้มของลูกแก้วที่ 3 ของซีซั่น17 นะครับผม จะเป็นลูกแก้ว skin ทอง limited ของนาอีฟนะครับผม ไม่ใช่ลูกแก้ว crossover อย่างที่ใครๆบอกมาทุกคน เป็น skin ทองนาอีฟ limited นะครับผม สองนะผมจะมี skin ทองของนักสำรวจมาก่อนตรุษจีนนะครับผม สามผมจะมีกราฟฟิตี้ของตัวเซฟอยู่ในลูกแก้วหน้าซีซั่น7ลูกแก้ว3นะทุกคน สี่ผมจะมีเครื่องประดับม่วงของนักสำรวจได้มาในซีซั่นหน้านะผม ห้าเครื่องแต่งกายธีมกีฬาอยู่ในระหว่างการพิจารณานะผม ผมก็บอกช่วงท้ายซีซั่นจะมีการปรับตัวละครต่างๆหลายตัวนะหนึ่งในนั้นก็คืออสูรกายเลยกัน พิฆาตกับเกชาทุกคน เจ็ดนะผมจะมีการปรับนักกายกรรมภายในซีซั่นนี้ด้วยนะผม แปดนะผมจะมีการ buff หมอ แล้วก็มีการแก้ไขโครงหน้าใน skin ต่างๆของหมอในอนาคตนะผม จะมีการทำอย่างนี้ในอนาคตนะเก้าจะมีการปรับ skin จิตรกรระดับ S นาซิสในสัปดาห์หน้าที่เซิร์ฟจีแล้วก็จะมีการปรับเครื่องประดับจิตรกรระดับ S Pandora ในซีซั่นหน้านะครับผม 10นะผมจะมีการปรับทั้ง skin ระดับ S ของนักจิตวิทยาเสื้อคลุมขนนกนะผมจะมีการปรับอะไรต่างๆนะผมในอนาคตเนาะ11นะผมจะมีการปรับ skin นักเต้นหญิงนะผมระดับ S วันคิรี่ในอนาคตนะผม12ผมจะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์เป็น skin คู่นะถ้าเอามาได้ในเกมเดียวกันนะทุกคน แต่ว่าจะอยู่ในระหว่างการพิจารณาการพัฒนาอยู่ทุกคน 13ผมจะมีการปรับ skin ระดับ S เกชาผมมาดาม13 ในอนาคตนะผม 14ผมจะมีการปรับหัวของตัวละครผู้ป่วยให้มีขนาดเล็กลงนะโดยจะเสร็จสิ้นในสัปดาห์หน้านะครับผม ต่อมาเป็นบ้านใหม่นะผมเป็นบ้านสไตล์ยุโรปนะผม เป็นบ้าน Misty Villa ภาษาอังกฤษยังไม่แน่ใจชื่อภาษาไทยทุกคนแต่ว่ามีรายละเอียดออกมาปล่อยออกมาแล้วนะผมบอกเลยว่าสวยงามมากคุณสำหรับบ้านนี้ทุกคน แล้วผมภาพตามนี้ทุกคน สังเกตว่านี่คือรูปภาพบ้านใหม่นะผมที่ อยู่ที่จะบอกว่าเป็นหน้าในร้านค้าทุกคน โดยมันจะมีรายละเอียดมาด้วยทุกคนว่ามีอะไรกันบ้างทุกคนอย่างแรกเรามาดูตัวบ้านก่อนนะผม ตัวบ้านแบบยังไม่มีของตกแต่งไม่มีอะไรทุกคนนี่คือแบบตัวบ้านเป็นโครงบ้านทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนแบบยังไม่ใส่ของตกแต่งนะผมนะ จะอารมณ์จะคล้ายๆคคุกฝุ่นแต่ใหญ่ๆทำให้ใหญ่ขึ้นทุกคน แล้วก็อันนี้พอใส่เฟอร์นิเจอร์มาจะเป็นอย่างนี้ทุกคนอ่ะ ก็เฟอร์นิเจอร์นะผมที่ อยู่ในนี้ผมที่เหมาะการใส่ในบ้านนี้ผมก็จะมาขายแบบ limited ด้วยนะผมแบบนี้ตามนี้ทุกคนเฟอร์นิเจอร์ที่ควรใช้ในบ้านนี้ให้มันสวยงามตามภาพนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ตามเฟอร์นิเจอร์ที่เรามีนะทุกคน ก็มีแต่สวยๆทุกคนก็เยอะอยู่นะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ สวยดีสวยดี แล้วก็มีแผ่นเพลงใหม่ทุกคน เสียงใหม่ทุกคนต่อมาผมนี่ก็เป็นพ่อบ้านของคฤหาสน์นี้ทุกคน ของบ้านนี้ทุกคน พ่อบ้าน แล้วก็อันนี้เป็นแม่บ้านนะผมแม่บ้านเป็นอย่างนี้ทุกคน เป็นแนวสไตล์ยุโรปนะผมประมาณนั้นทุกคนต่อมาจะเป็นรายละเอียดการอัปเดตในวันพรุ่งนี้หรือวันที่ 12 สิงหาคมนะผม อย่างแรกผมจะมีหน้าของลูกแก้วใหม่มาทุกคนเป็นลูกแก้วซีซั่น17ลูกแก้วที่ 2 ทุกคนเป็นลูกแก้ว skin ทองนักจิตวิทยาทุกคน skin ม่วงของปลาหมึกกับตัวนักคริกเก็ตทุกคน ต่อมาผมจะมีเรื่องของตัวละครใหม่ทุกคนเป็นตัวนักจิตวิทยากับตัวผู้ป่วยทุกคน ซึ่งผู้ป่วยจะมี skin ทองมาขายทุกคนเป็น skin ทอง limited มาขายจำกัดเวลานะผม 49 วัน แล้วก็จะมีทางด้านของเครื่องประดับ limited ด้วยทุกคน แล้วก็มาเป็นแพ็กเกจด้วยนะผมตามที่ผมเคยรีวิวไปในเซิร์ฟจีนแล้ว อย่างต่อมาผมก็คือกิจกรรมความทรงจำ10 วันนะผมระยะเวลากิจกรรมคือวันที่ 12 ถึงวันที่ 25 สิงหาคมนะผม อย่างก็จะมีเรื่องของตัว เป็นกราฟฟิตี้ครับผม เป็นตัวเอมิลกับเอดาผมเป็นเชื่อมกันเป็นจิ๊กซอว์อะไรอย่างนี้ทุกคน แล้วก็จะเป็นทางด้านของท่าทางส่งจูบของตัว เซอร์ผู้หญิงนะผม เป็นแบบเช่าทุกคน แล้วก็จะเป็นท่าทางส่งจูบของเอมิลแบบถาวรนะผม แล้วก็จะมีแจกลูกแก้วที่เป็นลูกแก้ว skin ทองเอดาด้วยนะผม แล้วก็จะมีแจกพวกแบบ อะไรประปรายทุกคนอาจจะเป็นเกลือหรือแบบว่าจิ๊กซอว์อะไรอย่างนี้ทุกคน ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็ต่อมาจะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงที่กลับมาผมเป็นทางด้านของตัวเกริกับเฟรกิผมเป็นหมาขาวกับหมาดำกลับมาทุกคน ซึ่งก็จะอยู่ถึงวันที่ 25 สิงหาคมนะผม ต่อมาเป็นเรื่องของแพ็กเกจวาเลนไทน์จีนะผมก็จะมีกรอบโปรไฟล์วาเลนไทน์จีนะผม แล้วก็มีสเปกตรัม100 อัน แล้วก็มีจิ๊กซอว์288นะผม ซึ่งขายถึงวันที่ 25 สิงหาคมเช่นกันนะผม ต่อมาผมเครื่องประดับนะผมเครื่องประดับ S แม่มดสาวผมเมฆต้องสาบผมจะลดราคานะผม 30%นะผม เหลือ 1,318 สิ่งสะท้อนถึงวันที่ 18 สิงหาคมนะผม แล้วก็ patch ต่อไปผม จะมีห้าของ skin patch ต่อไปคือวันที่ 19 สิงหาคมนะผม 19 สิงหาคมรายละเอียดแบบคร่าวๆทุกคนคืออันนี้ก็ปล่อยมาคร่าวๆ แต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรมากทุกคน อย่างแรกก็จะมีนักจิตวิทยาลงร้านค้าขายครับผม แล้วก็จะมีห้าของแพ็กเกจ skin ฟ้าผมของเซอร์ใหม่2คนทุกคน เซอร์เป็นแพ็กเกจเป็นชุดสีดำนะผม แล้วก็จะมีในเรื่องสืบสวนของตัวละครใหม่ด้วยนะครับผม เป็นไงทุกคน สำหรับอัปเดตนะทุกคนจะมาดูตั้งแต่ซีซั่น18นะผมว่าซีซั่น18จะมีลูกแก้วอะไรกันบ้างผมอย่างต้องบอกก่อนนะผมว่าซีซั่น18จะเริ่มตอนปลายเดือนกันยาถึงต้นเดือนธันวาคมนะผม แล้วก็จะมีทางของลูกแก้วโคนันนะผมที่ crossover กับเซิร์ฟ global นะผมไอเดเซิร์ฟ global ซึ่งก็ต้องรอรับชมรายละเอียดกันอีกทีนะผม ต่อมาผมเป็นทางด้านของตัว Identity VX The Promised Neverland รอบที่2นะครับผมcrossover 2นะครับผมก็ต้องติดตามชมรายละเอียดอีกทีด้วยเช่นกันนะครับผม แต่ว่าผมเรื่องของเป็นลูกแก้วที่เป็น skin ทองของฮันใหม่นะผมเป็นทางด้านของตัวศิลปินขี้ผึ้งนะผมต้องรอติดตามชมรายละเอียดกันทุกตัวเลยทุกคนทุกลูกแก้วนะโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ทุกคนใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมเดี๋ยวผมมาตอบทีหลังนะทุกคนแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลากันไปเพียงนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย